เลยอัดวิดีโอกันนะครับ
มาละ
มาแล้ว สวัสดีครับ น้องตุ้ม
สวัสดีค่ะ น้องตุ้มแนะนำตัวเก่ากันเนาะ
ได้เลยครับ
น้องตุ้มปริญญาเจ้า Beautiful Boxer นักชกหน้าสวยนักมวยนะยะ
ใช่แล้ว แม่นครับ น้องตุ้มมาแล้วกี่วันแล้วครับ
มาได้สามวันแล้วเจ้า
ต่างจ้องคือก่อนคนงาม
โอ้ขอบคุณเจ้า
พี่ก็เป็นละออนน้อยก็ดูเนาะดูตลอดเลยแล้วก็เชียร์ตลอดนะครับเนาะเป็น
เจ้า
inspiration เนาะ
เจ้า
เออดีใจมากที่ได้เจอวันนี้เนาะ
ยินดีเจ้า
ครับแล้วตะกี้พี่ถ่ายทำถ่ายทอดสดอยู่หันน้องอ่ะร้องเพลง
เจ้า
อ่า แนะนำเพลงได้เลยครับ
ก็เพลงเพลงแรกเพลงก่อนเนาะเป็นเพลงม่วนๆก็ชื่อว่าเพลงสาว สี่จุดศูนย์ เจ้าก็ลงในช่อง YouTube นะเจ้าน้องตุ้ม Official หรือว่าพิมพ์ว่าสาว สี่จุดศูนย์ ก็จะหันละเจ้า แล้วก็เพลงต่อไปก็หาซิสดสดร้อนๆเลยยังไม่ได้มิกยังไม่ได้ยังยังยังไม่ได้เข้าห้องอัดเตื้อก็คือที่ห้องตะกี้ก็คือปริญญาวอนแฟนอี
ครับ
นักร้องนักมวยชอบเพลงถ้าจะใดก็ต้องขอฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องบ้านเฮาหรือว่าแฟนๆทั่วโลกตัวนะเจ้า
ครับยินดีเจ้านะครับ แล้วก็เป็นไงพ่องครับเมื่อก่อนเนาะใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่
เจ้าคือต้องบอกว่าตุ้มเป็นละอ่อนเจียงใหม่เนาะมาจากอำเภอปาวแล้วก็มีโอกาสได้มาไหว้ขอพรอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนาะขอให้ตุ้มได้ไปเด่นไปดีไปดังแล้วก็ประสบความสำเร็จตุ้มก็เลยกล่าวว่านี่แหละถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ตุ้มจะปิกมาไหว้เปิ้ลแหมเตื้อ
อืม อืม อืมครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาวันนี้
เจ้า แม่นก็เลยโอกาสเนี้ยตุ้มเลยบินมาเพื่อโอกาสนี้โดยเฉพาะเลย
อืมถือว่าพี่ก็โชคดี พี่อ่ามีอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะพี่เป็นแอดมินตัวชื่อพี่ติ๋มเก้าเก้าเปิ้ลแนะนำว่าวันนี้มีพิธีรำบวงสรวงแล้วพี่ก็เข้าใจว่าตัวแกเป็นคนรำพี่ก็เลยมาโดยืจับพลัดจับผลูมาอ้าวรำมวยอ่า
เจ้า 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 อ ม เนี่ยมันจะได้มาปะกันเนาะมันถึงเวลากูอย่างเมื่อถึงเวลาถึงวาระมันถึงได้ปะกันมันจะเรื่องบังเอิญพี่
ไม่ไม่ ถึงเวลา เนาะ
เนาะ
แล้วพี่ก็อ่าใส่ตาพี่สั้นเนาะพี่หันเอ๊ะเตียวสีชมพูนี่ต้องเป็นดาราใครสักคนนึงแน่
เจ้า
ก็รอคอยดูอาการแล้วก็พอดีเปิ้ลนะพิธีกรเปิ้ลก็ประกาศ
อันถ้าเตียวแปลกๆวิบวิบวับวับรูปทรงจะอี้ก็ต้องเป็น
<laughs>
Beautiful Boxer คนเดียวเจ้า
ครับ แม่ละหนังตอนนั้นพี่ก็ดูหลายรอบขนาดเลย <laughs> เออเนาะเพราะมีความรู้สึกว่าเออเราก็เหมือนกันอาการเนาะก็เลย
ขอบคุณเจ้า เจ้า
มีอะไรอย่างก็อุดหนุนตลอดเนาะจะสนับสนุนตลอด
ได้ขอบคุณจัดนักเจ้าปี้
แล้วตอนนี้อย่างพ่องครับ
ตอนนี้ก็ยะค่ายมวยน้องตุ้มมวยไทยยิมอยู่ที่สมุทรปราการเจ้าแล้วก็เอ่อมีงานอีเวนต์เนี่ยงานอีเวนต์ก็โชว์ตัวเรื่อยไปเจ้า
อื มแล้วก็ครับ
เป็นพรีเซนเตอร์พ้องยะการประจำพ้องเป็นครูสอนพ้อง
อ๋อแล้วก็เป็นเป็นอีเวนต์ต่าง
เจ้า แม่นก็คือถ้าไผ่อยากจะจ้างงานนะเจ้าก็คือตุ้มมีวงดนตรีเป็นของตัวเก่าตัว
ๆอ๋อ
มีนักร้องประจายตัวก็สามารถที่จะจ้างไปได้แบบว่าเป็นเพลงย้อนยุคเพลงลำวง เพลงม่วนๆ เพลงแบบว่าสนุกสนุกอะหยังก็ได้หมดเจ้า แถวภาคเหนือนี่ฮับได้หมดเลย
อ๋อประมาณวันเกิดวันแต่งวันปอยหลวงอะไรอย่างได้หมดเนาะ
ได้ได้เจ้า งานฤดูนงฤดูหนาวอย่างเงี้ย ถ้าจะเรียกใจนะอ่อนเหนือคนนี้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเขาต้องแบบเนาะมีเบอร์กันไว้เนาะ
ได้ยินดีเจ้า
เออดีใจขนาดเลยครับที่ได้เจอเนาะได้คือหันแต่ผ่านสื่อตลอดแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากนะครับเนาะ
ขอบคุณเจ้านักเจ้า
ดีใจนะครับแล้วก็ตอนนั้นอยู่ในทีวีตัวน้อยๆโอ้โหตัวจริงนี่สูงเนาะ
เจ้าสูง
หุ่นดีขนาดเลยแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับบ้านพัก
อยู่สมุทรปราการเจ้า
อ๋อที่เหมือนอยู่ในสารคดีอะไรอย่างนั้นมาก่อนที่เปิ้ลสัมภาษณ์
แม่นแม่นอยู่สมุทรปราการทำค่ายอยู่ที่ห้าน
อ่ะมี ครับ
แล้วก็ถ้ามีงานก็จะบินไปไปเรื่อยอะ
อื
ต่างประเทศพ้องในประเทศพ้องก็แล้วแต่เจ้า
ม ก็เปลี่ยนธุรกิจส่วนตัวไปเลย
แม่นเจ้า
พี่พี่เห็นแอบดูแวบๆมีมีแฟนตัวก่อนหรือ <laughs>
มีมีแฟนอยู่กันมาสิบปีแล้วเจ้า ก็
พี่ก็ดีใจตัว
แป่งค่ายมวยอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เจ้า
ดีใจตัวขนาดเนาะก็มีคู่ชีวิตแล้วเนาะตอนนี้ก็ติดตามผลงานน้องได้ตลอดเนาะแล้วก็เดี๋ยวอ่าสมมุติไลฟ์สดนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี คนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือว่า เอฟ ซี คนไทยที่อยู่เมืองไทยนะครับเดี๋ยวจะมาโปรโมทน้องเขาเนาะแล้วก็จะบอกและติดตามช่องน้องได้เลยนะครับมีช่อง
เจ้า
YouTube ด้วยนะครับ
เจ้าก็คือน้องอ่าช่องน้องตุ้ม Official เจ้า
ครับวันนี้ก็ดีใจขนาดเลยก็ได้อู้กำเมืองไปกันตัว <laughs> เพราะว่าอยู่ในสื่อบอกค่อยได้อู้กำเมืองเลยเนาะ
เจ้า แม่นแม่นเจ้า
แล้วอ่าถามอย่างเรื่องตะกี้มี เอฟ ซี เปิ้ลที่ได้อ่าโปรโมทน้องไปว่าเออเมื่อก่อนได้ชกกับคนญี่ปุ่นตัว
เจ้า
นั่นก็
ชกกับญี่ปุ่น ชกกับฝรั่ง โอ้ชกชกหมดอะเจ้า
<laughs> แล้วตอนนั้น
ตั้งภาคเหนือนี่ก็คือตะเวนตีไปกู้กู้จังหวัดเลยเจ้า เจียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน น่านไปหมด
คือแบบเดินสาย
เจ้าเดินสาย
แล้วแล้วเราก็เป็นคนที่คนเดียวคนแรกในประเทศไทยเลยเนาะที่แต่งหน้าอย่างเงี้ยสมัยนั้น
น่าจะ คนแรกในโลกเนาะ
ในโลก
เจ้า
เออรู้สึกยังไงพ้องที่เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอ่ะ
เอ
แล้วเราก็เห่มือนกับว่าแหกกฎทุกกฎอย่าแบบ <laughs>
อ แหกกฎทุกกฎแต่แต่กำแรกก็กดดันเจ้า เพราะว่าต้องย้อนกลับไปสมัยแต่ก่อนเขาก็บ่ค่อยยอมรับเท่าใดเนาะ
อืม
แล้วก็พอเราเป็นเหมือนแบบตัวตลกเอี้ย
ครับ อืม
ผ่านจุดนั้นมาได้เราก็เริ่มที่จะเข้าใจอะหยัง แล้วก็เริ่มที่จะปล่อยวาง
อืม
แล้วก็เก็บเอาคำดูถูก เอาคำกดดันกู้อย่างเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้มายืนอยู่ทุกวันนี้ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะสอนน้าอ่อนบ่ว่าจะเป็นน้าอ่อนแม่หญิงป้าจาย หรือว่าเพศเดียวกันเนี่ยได้ว่าเนี่ยปี้ผ่านมาแล้ว
เป็น เหมือนประประมาณว่าแรงบันดาลใจเนาะ
เจ้าแม่
พี่ได้ฟังสัมภาษณ์น้องอย่างหนึ่งพี่ให้ไปตัวเลยอ่ะคือมันก็เหมือนกันแต่แค่พี่ว่าแบบได้แต่งหญิงเนาะแต่ว่ามันจะมีบทสัมภาษณ์บทหนึ่งที่พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกประทับใจแล้วก็มันมันเหมือนตัวเก่าตัว
เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า
คือน้องบอกว่าสมัยนั้นอะแต่งหน้าก็ยังบ่จ้างเลย
แม่ แม่น ตุ้มว่าบ่ใจเฉพาะตุ้มหรอก ไม่ยิงผู้คนต้องมีโมเมนต์นี้แต่งหน้าครั้งแรกมันตึงแบบผิดเบอร์ละเออ
มีโม
หน้าต้องลอย
แม่
ปากต้องแดง
<laughs>
ผู้คนเป็นนะ
ค่ะ พี่ก็ประทับใจว่าอ๋อน้องก็คือมีความเป็นตัวตนบ่ได้อายบ่ได้อย่างนี้เนาะกล้าแสดงออก
เจ้าเจ้า
แล้วก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ส่วนมากจะชนะแม่งก็
แม่นเจ้า
<laughs> เพราะพี่ก็เชียร์ลุ้นอยู่ตลอดไปข้างเวทีในทีวีอะเนาะ
เจ้า
แล้วแล้วเป็นไหนพ้องที่ไปต่างประเทศพ้องอย่าง
ไปต่างประเทศเนี่ยก็คือรู้สึกภูมิใจที่เขาเป็นตัวแทนของคนไทย ได้ไปยืนแบบว่าอยู่บนเวทีของบ้านเมืองเขา แล้วก็บ้านเมืองเขาเนี่ย ก็คือยินดีต้อนรับเรา คือต้อนรับเราในฐานะที่ฮีโร่คนหนึ่ง
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเออภูมิใจว่ะ
ค่ะภูมิใจขนาดเนาะ
เจ้า
ก็วันนี้ก็ได้เวลาสมควรเนาะน้องน้องตุ้มมาปิ๊กวันนี้แล้วกี่โมง
เจ้า ปิกวันนี้อ่าสามทุ่มเจ้า
สามทุ่มเนาะก็ไปแอลไหนต่อครับนี่
เดี๋ยวถ้าจะไปกินข้าวกับปี้ก่อน เจ้า
อ๋อมาด้วยกันครับคุณพี่สาวครับ
มาด้วยกัน เจ้า
สวัสดีครับ <laughs> ก็เป็นติดตามผลงานน้องมาตลอดเลยเนาะแล้วหายไปเลย เอ๊ะไปอยู่ที่ไหน แต่ว่าได้ดูคลิปที่ว่าอยู่สมุทรปราการที่เป็นค่ายมวยกับแฟนตอนนั้นเนาะเราก็รู้สึกยินดีตัวแล้วก็นะคะ
เจ้าแม่น เจ้า
วันนี้ก็ขอให้น้องโชคดีเนาะขอให้น้องโชคดีมีชัยแล้วก็ได้เจอกันแถมแล้วเดี๋ยวจะแนะนำช่อง
ขอบคุณจัดหนักเจ้าปี้
YouTube ผ่านเวลาพี่ไลฟ์สดแล้วก็ฝากใต้ลิงก์นี้ไว้เนาะ
ได้เจ้า
เนาะแล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอกันไหมแล้วเดี๋ยวพี่จะขอเบอร์โทรน้องไว้เผื่อมีปอยหลวงมีอย่างที่ไหนเนาะ <laughs> แล้วเรามาอ่าตกลงกันว่าจะมาอะอย่างจะได้เนาะ
ได้ได้เจ้า โอ้ยด้วยความยินดีเลยเจ้า ได้เลยวงใหญ่วงน้อยโชว์เดี่ยวโชว์เป็นวงก็ได้ได้หมด
อ๋อคือประมาณว่าตัวน้องอาจจะร้องสักเพลงสองเพลง
ได้ตุ้มคนเดียวก็ได้หรือว่า
แล้วก็ อ่า
ตัวนักร้องในวงก็ได้
เอาเหมือนกับว่ามีลูกทุ่งมีแบบหางเครื่องอะไรอย่างจะอีโอ้
แม่นแม่นเจ้าก็ประมาณนั้นแล้วแต่งบแล้วแต่ตังผู้จ้างเจ้า
อ๋อดีใจตัวนะ อ๋อ อ๋อเขาก็กำหนดมาว่ามีงบตัวอีก็จะจัดคณะนี้ไป
แม่นแม่นเจ้าแม่น
ชุดนี้ไปจังหวัดไหนอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้าเจ้า
ครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ได้
แล้วก็พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องตุ้มด้วยนะครับ
เจ้า
ครับยินดีจะนักครับสวัสดี
สวัสดีนะเจ้า ขอบคุณเจ้าปี้
ครับ พี่ชื่อโอ๊ตเนอร์
เจ้า
ครับแล้วเดี๋ยวพี่จะขอเบอร์โทรไว้
เดี๋ยวแลกไลน์กันไว้ก็ได้เอาเบอร์โทรตุ้มตัวเอา
ได้เลยครับ